สวัสดีครับ สวัสดี ท่านที่ติดตามรับชมทางช่องเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรนะครับ นี่ นี่คือตัวเมียนะครับเนี่ยสองตัวนี้ เสียงจะ วิธีสังเกตตัวเมียนะครับ หนึ่ง ตัวจะเล็กกว่าตัวผู้นะครับ สอง ร้องเสียงดัง สังเกตสังเกตเสียงเขานะ นั่นนั่นนั่นตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวเมียเห็นไหม ตัว อันนั้นนั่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 นเมื่อกี้ร้องให้ดังชัดๆเลยเมื่อกี้นี่คือเสียงตัวเมียนะครับ ขอสักแก๊บหน่อยดิ ขอสักแก๊บโชว์กล้องหน่อย เนี่ยนะครับนี่ตัวเมียเห็นไหม นี่นี่คือเสียงตัวเมียเลยล่ะครับ ขอสักกาบหน่อยเร็ว ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะตัวจะเล็กกว่าตัวผู้นะครับแล้วก็ ร้องเสียงดังนะครับ จับสั่นบ้างเลยพี่น้อง ทับหูนะครับ ตัวผู้ก็หัวจะโตหัวที่สีโตกว่าตัวเมีย หัวมันนะครับ แล้วก็หางสีงอน นะครับ แล้วก็มันจะมีแผงหลังนั่น มันจะเห็นนะ นั่นน่ะเสียงตัวเมีย ตัวผู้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  มันสิร้องเสียงกัน แหบๆครับ เสียงคือเขียดนี่ ผมว่านะ อันนี้ผมก็ปล่อยเล่นน้ำนะครับ ปล่อย เล่นน้ำไป ก็เปิดน้ำให้เขาเล่นครับสองมือท้ายเทีนึง นี่น้ำไม่เขาก็มักหมดนะลงเล่นหมดสุดโตเลย เออป่ะผมจะพาไปเบิ่งอาจจะมีใครอันปฏิว่าใครประทันเหมือนนะครับ ไปดูใคร ที่ยังไข่ไม่หมด นั่นเสียงตัวเมีย ป่ะ อันพอดีมาเช้านี้นะครับผมมาเก็บไข่ แล้ว เหมือนไข่ ยังเงิน ต้องมีไข่ลงมาอีกนะนี่เห็นไหมวะมาละมาละเห็นแล้วครับมาละมาละมาละมาแล้ว มาแล้ว สองฟองเห็นป่ะครับ เผื่อมี ไข่หลงอีกเนาะครับเนาะ นั่นคือเสียง ตัวเมีย นะครับ เสียงตัวเมียจะร้อง ดังมากๆแกบกาบกาบกาบอีสิได้ครับ ได้สองหน่วยครับนี่ได้เพิ่มอีกสองฟอง สังเกตสีตีนน้ำนะครับเด้อ สีสีสมสม นี่สิแล้วนะครับ ตัวผู้นี่สีตีนนี่สีสมกับตัวเมียนะครับเด้อ เสีย ชึบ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 ทางนี้ก็มี ผมอาจจะปล่อยไว้เกินไปละ <laughs> สองสามมือวันนี้เลยเฝ้าปล่อยเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปคือเวลาผมเข้าไปมันห้องเสียงดังเนาะผมก็เลยต้องปล่อยออกแล้วก็เข้าไปถ่ายคลิป อันเก็บไข่ นะครับ มานี่เดี๋ยวจะลองปล่อยซาซาเบิ่ง วันนี้ถ้ารวมอันที่อยู่ในสองมือผมนี่ก็หกสิบเอ็ดหน่วยครับ หกสิบเอ็ดฟองนะครับหกสิบเอ็ดฟอง อือฮึ เห็นป่ะครับ เขาเล่นน้ำแล้วก็สิอารมณ์ดีครับ เขาขาวย้ำมัน แห้งแล้วนี่ก็โอ้ยฟูสวยครับพี่น้อง จะฟูสวยเลยแหละ มักเล่นน้ำดีเนี่ยเนาะ